ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เข้าร่วมพิธีถวายผ้ากฐิน วัดป่ามงคลธรรมประจำปี 2566 ในวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 นี้ โดยมีกำหนดการดังนี้ เวลา 7 นาฬิกา พิธีถวายกุฏิปฏิบัติธรรม 7:30 น.พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาต 8 นาฬิกา พิธีถวายพระพุทธปฐมบรมไตรโลกนาถสิกขีมุนีภัทรวงศ์ 8:30 น.พิธีถวายผ้ากฐิน ถวายเครื่องไทยธรรมไทยทานแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนาให้พรเป็นอันเสร็จพิธี 9:30 น.ร่วมรับฟังพระธรรมเทศนา เมตตาแสดงธรรมโดยท่านเจ้าอธิการรุ่งศักดิ์พุทธสีโล เจ้าอาวาสวัดป่ามงคลธรรม เวลา 10 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเช้า ณ ศาลาเทพเทวานาคาบันดาล พระสงฆ์อนุโมทนาให้พรเป็นอันเสร็จพิธี และในเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ท่านเจ้าอธิการรุ่งศักดิ์พุทธสีโล เมตตาออกรับผ้ากฐิน จากศรัทธาญาติโยมตลอดทั้งวัน ณ ศาลาบูรพาพุทธสาวกวัดป่ามงคลธรรม จึงขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เข้าร่วมมหาบุญใหญ่ในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขทุกทิวาราตรีกาลด้วยเทอญ สาธุ